ฮัลโหล สวัสดีครับ มา มาต่อกันเลย อย่ารอช้า เฮ้ย
The air filtering facility is just ahead.
เขตกรองอากาศอยู่แค่ข้างหน้า นี่เอง
Why is Mara doing this?
ทำไมมาร่าทำอะไรแบบนี้ล่ะ
It's punishment for rebelling against her.
เป็นการ ลงโทษที่ต่อต้านเธอยังไง ล่ะ
She wants to make an example of us,
เธอ เชือดไก่ให้ลิง ดูโดยเอาเราเป็นตัวอย่าง
to keep the other sectors in line.
เขตอื่นจะได้ทำตาม อืม เข้าใจแล้ว เพื่อขู่เขตอื่นใช่ไหมเฮ้ย อ่าฮะ
Sometimes even your current speed won't be enough.
บางครั้ง แม้ว่าความเร็วขนาดนี้มันก็ยังคงไม่พอ
Look for cybervoid uplinks to temporarily disable safety limiters and increase acceleration.
ลองไปหา Cybervoid Uplink ที่จะปลด limiter ชั่วคราวดู เพื่อเพิ่มความเร็ว ไอเนี่ยเหรอ โอ้ ยังเร็ว เฮ้ย เอาว่ะ ข้างหน้านี้ก็ต้องใช้ อ่านี่ไง
Use them sparingly, though.
ใช้อย่างระวัง นะ
You don't want to damage yourself.
อย่าทำร้ายตัวเองล่ะ เดี๋ยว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 มัน มันจะทำร้ายยังไงวะ
What are these uplinks?
ไอพวก uplink นี่คือ อะไรอะ่ะ
Think of them as loose cables you can grab onto for extra power,
คิดซะว่า เป็นสายใย ที่เอาไว้ใช้เพิ่มพลัง extra power ละ
although they can be much more dangerous than electricity.
กันแต่ก็นะก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะ อืม อันนี้เราต้องไปไหนอะ อ๋อ ลงไปข้างล่างงั้น ชัวร์ชวับไปแล้ว ไปแล้ว จะโดดลงไปแล้วนะเอออ้าว ก็ไม่มีอะไรต้องลุ้น อ่าฮะ
Why are they here?
แล้วทำไมมันอยู่ ที่นี่กันล่ะ
They're what's left of cybervoid infrastructure.
มันคือสิ่งที่หลงเหลือจากไซเบอร์วอย
At one point, the terminals were everywhere.
ครั้งหนึ่ง มันเคยมีประตูอยู่ทุกที่เลยล่ะคือชึบ
Now,
หนึ่ง ทีแต่ตอนนี้มันก็เหลือแค่เศษเสี้ยวนี่แหละ
we must make do with scraps.
แหมก็อธิบายง่ายๆก็ได้ เป็นแบบ perk ชั่วคราวงี้ เออ เฮ้ย เฮ้ย เอาไว้สู้คนได้ สุดยอด ช้าไปหนู เออ ฮ่าฮ่า ฆ่าเร็วมาก ฆ่าเร็วมาก ช้าไปหนู โอเค เร็วไปหนู จะยังไงให้ทันดีเนี่ย เริ่มจากเก็บปั๊บ slash สองที slash คิงได้ไหมโอเค นี่ฟันเรียบร้อย เร็วมาก ฉากนี้เร็วมาก ฉากนี้เร็วสุด เฮ้ย ไม่ทันแล้วสิ นี่นะ ฮ่าฮ่าฆ่าเร็วที่สุด เออ เร็วมาก ตอนนี้เร็วโคตรๆเร็วจนบังคับตัวเองไม่ได้ เออ นี่ ของจริง ไงต่ออ่ะ อันนี้
Once they disable the facility, the air will slowly become lethal.
ทันทีที่ มันปิด ระบบอากาศก็จะ ค่อยๆฆ่าเรา
The children and the elderly will get sick first,
เด็กและคนแก่ก็เริ่มป่วย
but eventually, it'll kill everyone.
ก่อน แต่สุดท้ายแล้วมันฆ่าทุกคนได้แน่นอน โอ้โห อย่างอันตราย อากาศข้างนอกมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะฮึบ พี เอ็ม สองจุดห้า ป่ะเนี่ย speed boost ฮะ อะไรอะอะไรอะแล้วเราเอาไม่ได้เหรอ อะไรไม่รู้
The small turbines are responsible for internal circulation.
กังหันเล็กๆนั่นตอบสนองกับระบบหมุนเวียน ภายใน
It's the big one we have to worry about.
อันใหญ่ ต่างหากล่ะที่เราต้องเป็น ห่วง
It's still on?
มันยังเปิด อยู่หรือเปล่า
For now.
ก็แค่ตอนนี้แหละนะ เราจะเข้ายังไงอะเราไม่มีไอ้นั่นแล้วอะอ๋อ นั่นนั่นนั่นไม่ได้เข้า ไปทางนั้น เกือบไปแล้วไงล่ะ ฮึบ ฮึบ อ่ะฮะ เข้าท่อแล้วไงต่อ ขวามีซ้ายมีไหม ตรงนี้ไม่มี โอเค ไปทางขวา ศัตรูเต็มไปหมดเลย เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ ไงล่ะ ไงล่ะ เฮ้ยชึบ เออไงล่ะ เฮ้ยชึบ เออไงล่ะ เออไงล่ะ เออไงล่ะ
You are immune
นายมีภูมิสำหรับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
not conditioned to put
นายไม่จำเป็นต้องทำให้คนส่วนน้อยแทนที่จะทำให้คนส่วนมากและอีกเรื่องตอนนี้ก็เดินตามหญิงต้อยต้อยต้อยประหลาดใจจังดูมันประชดเราไม่ได้เดินตามหญิงซะหน่อยเขาเรียกว่า don't leave anyone behind ต่างหากล่ะ
There are keys everywhere.
ระวังด้วยนะพวกคีย์เต็มไปหมดเลยไม่ใช่ว่าพวกมันจะ ตายด้วยเหรอก็อาจจะมี
Either they all have breathing gear or they have no idea what's going on.
อุปกรณ์ช่วยหายใจ หรือไม่ก็แค่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
The Keymaster recruits the most violent,
Key Master น่ะ recruit คนจากความรุนแรงไม่ใช่ความฉลาด
not the brightest.
What มาเอาอีกทีฮึบฮึบ กระโดดฮึบ เฮ้ยหลบเอ้ยเชอะเออเอาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ หลบฟันเฮ้ย เออ อ่ะฮะ โลหายไปละ เฮ้ยตรงนั้นมีหยุดเวลาเอ้ยไม่ใช่เพิ่มความเร็ว อ่าฮะเอาสิตึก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  อ่า อ่าโอเคเรียบร้อยก็แค่นี้ จริงๆก็แค่ทำลายฟิลเตอร์ก็ได้ นี่
As long as the installation remains intact, the contamination is reversible.
ตราบใดที่ยังมี อุปกรณ์นั่นอยู่ มันก็ยังสามารถดูดพิษออกไป
The Keymaster cares less about lives and more about production lines.
ได้ Keymaster ไม่ สนใจคนก็จริงแต่ สนใจผลิตผลอยู่นะ
I keep trying to contact the other climbers, get help.
และฉันก็ พยายามติดต่อพวก climber คนอื่นแล้วแต่ ว่า
No luck so far.
ไม่มีโชคเลย
Maybe they're laying low.
พวกเขาอาจจะยังกบดานอยู่ก็ได้ก็อาจจะ
They're quite literally
จริงๆก็
laying low
กบดานจริงๆนั่นแหละ
on the ground.
กบอยู่ในดินไงไง
Dead.
ตายน่ะ
You know.
รู้ได้ยัง ไงอ่ะ
I've seen the bodies.
ฉันเห็นไปแล้วมันมีกล้อง
Some cameras around the base are still operational.
อยู่รอบๆ เบส เอาไว้ส่องดู
The climb the climbers have been expunged.
The Climber น่ะถูกกวาดล้างไปแล้วแมว และทำไมโซอี้ถึงรอดอ่ะเด้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วมา เออ เออ ไอ้นี่เป็นไงวะเนี่ยไอ้นี่เป็นไงวะเนี่ยไอ้นี่เป็นไงวะเนี่ยอ๋อดูละ Piece of crap เป็นยังไงล่ะเออนี่ไปต่อเลยฮะ ไหมมาอีกไหมมีอีกไหมมีเป็นล้านก็สู้ได้ตอนเนี้ย เฮ้ยเออ เฮ้ยโอ้ยแม่งมีเป็นล้านจริง มาดิสามตัวก็เอา วู้ฮู้อ่ะอันนี้ตลกอันนี้มุกเมื่อกี้ของจริงต้องแบบนี้ วู้ฮู้ เฮ้ยชิบ อ่ะฮะไงต่ออ่ามี maximum speed มาแล้ว เอ้ยโอ้ยไงล่ะเออ เออ เออ เรียบร้อยยากกว่านี้มีอีกไหมล่ะเฮ้ย เฮ้ยออฟไลน์แล้ว Air Filter offline แล้วทำไงดีวะเนี่ย เราช้าไป
We're late. Let's turn back before it gets deadly.
หันหลังกลับเลยก่อนที่จะสายไปคุณบอกว่าผมมีภูมิต้านทานนี่
So you were listening.
โอ้งั้นก็ฟังด้วยนะสิ โปรดให้คนทุกคนอพยพจากที่นี่เดี๋ยวนี้หรือไม่ก็ใส่ hazard suit โอ้
They turned off the main rotor,
พวกเขาปิด ใบพัดกลางแล้ว
but there's still time to restart it.
แต่เรายังมีเวลาที่จะไป restart อยู่ บอกทางมาเลย
The people are weak and desperate.
ผู้คนนั้นอ่อนแอและหมดหนทาง
They need us to lead them,
เราจำเป็นต้องนำ พวกเขา
not the other way round.
ไม่มีทางอื่นแล้วนะ นี่ไง ก็เดี๋ยวจัดการเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวไปต่อไง ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีผู้คนให้นำนะเออหนึ่งเขตก็คือผู้คนไหมเคยดูทอไหมแอสการ์ดไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนน่ะ
Ready yourself for what's coming.
เตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะเกิดให้ดี
You can't afford to be distracted.
นายจะไขว้เขวไม่ได้
My memory's not coming back.
ความทรงจำผมยังไม่กลับมา
There's no guarantee it ever will.
ก็ไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะกลับนี่
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงหรอก
I'm here to tell you everything you need to know.
ฉันอยู่ที่ นี่ มาบอกในสิ่งที่นายต้องรู้ เอ๊ะ everything you need to know แฮะ แสดงว่าไม่บอกว่าไม่ได้หมายถึงทุกอย่างนะนี่นะ แล้วเราไปไงอ่ะ อ๋อ นั่นไง พ่นใหญ่เฮ้ยชึบ กระโดด เออฮึบ โอเค ที่เดิมเลย มีทางเข้าปะวะ เอ๊ะ หรือมันบิงเข้าไปได้เลย เออ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ตึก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 เฮ้ยชึบ โอเค มันเร็วขนาดนั้นแหละ อืม อ๋อ บนนั้น ทีนี้แหละ เราจะขึ้นอย่างไรล่ะเนี่ย อ้าว ตรงนี้ก็มีเหรอ อ่าฮะ ขึ้นทางนี้แน่เลย อืม ซ้ายตันขวาสินะ อ้าว นี่ไง อ้าว ไม่ได้เข้าไปในนู้นเหรอ อ้าว แล้วที่เราเห็นเป็นรูๆนั่นคืออะไรวะ
Making the outside air breathable is a complicated process.
<laughs> การทำให้อากาศข้างนอกนั่นหายใจได้ เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ
It has to be done without compromising Dharma's outer integrity.
จำเป็นต้องทำให้สำเร็จ โดยที่ไม่มีการร่วมมือใดๆ จากคนนอก
The burst made a mess of the Earth's atmosphere.
การระเบิดครั้งนั้นทำให้บรรยากาศของโลกเละเทะไปหมด อีกแล้วนิวเคลียร์อีกแล้วเหรอเนี่ย ไปเล่นเกมไหนก็เจอนิวเคลียร์
Filtering systems were designed to be durable and virtually bulletproof.
ระบบ กรองนั้นถูก สร้างมาเพื่อความคงทนและทำให้เสียยากมาก
Unless, of course, some fool decides to turn them off.
ยกเว้น ว่าจะมีไอ้โง่ไปปิดมัน นั่นไง มันก็มีแล้วนี่ไง อืม ไปทางไหนวะ อันนี้ได้เลย สไลด์ฮึบ เอ่อ ข้างบนฮึบ ไป เฮ้ยชะ อ่าฮะ ทางนี้แหละ มีข้างหน้า แอเรียอะไรสักอย่าง กระโดดลง จะล่วงไหมนะ นี่ อย่างเท่ โอเค เรียบร้อย เอาเอาเอากลับด้านกลับด้าน ฮึบ ฮึบ รอด ไงล่ะ โอ้โหเฉียดฉิว เออโอเค ทางนี้
Slow down.
หืม
This one is different.
ตัวนี้แตกต่าง ทำไมอะยังไง
How?
One way to find out.
มีแค่ทางเดียวเท่านั้นที่จะรู้ แล้วบอกให้ slow down ทำไม เฮ้ย เฮ้ย ชิป <coughs> this one different จริงด้วย เอาใหม่ ลองดูใหม่ มาสิ ฮึบ แค่เนี้ยนะ
Close combat implants.
อวัยวะเทียมเพื่อการต่อสู้
Crude ones.
โหดเลยละ เนี่ยนะโหด แค่เนี้ยนะ อ่อน ไปต่อ ฮ่าฮ่า แค่นี้จะไปทำอะไรข้าได้ฮะ เฮ้ยชึบ เออ เอาแล้วมึงโดดลงไปเองเหรอ อ๋อ ชึบ อ่ะฮะ เอ๊ะ เหมือนมีเมื่อกี้บั๊กหรืออะไรหรือเปล่า เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ เอาใหม่ อ่ะฮะ เออ หนึ่งตัว โอเค ไปละ มีตัวเดียวใช่ไหม ไปต่อแล้ว รีบ รีบให้ว่อง เอ้ยชอ ฮึชุบ อ่าฮะ ทางนี้ มีอะไรตามไหม ไม่มี ไปต่อ อุ้ยสองตัว เฮ้ย หลบ เฮ้ย หลบ อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้หยอกเล่นเฉยๆ เออ นี่โยกหลบ เออ นี่ อ่ะ ฟันไม่ทัน อ่ะ เออ นี่ได้ละ
I've managed to take some measurements, Jack.
ฉันลองเข้าไปดูที่เครื่องวัดดูแล้วแจ็ค
It's not looking good.
มันดูไม่ดีเท่าไหร่นะ
The level of radiation in the air is rapidly increasing.
ระดับ กัมมันตรังสีในอากาศ มันสูงขึ้น
People will soon feel the effect.
เดี๋ยวคนก็จะเริ่มรู้สึกแล้ว โอเค เราต้องรีบจัดการตัวนี้สินะ ไม่น่ายาก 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 โอเค เออ ไงล่ะ โดดมาดิ จะโดดไหม อ้าวไม่โดดมาด้วย ไม่โดดงั้นไปแล้วนะ ไปอย่างงี้กันนะ เหมือนจะไม่ใช่ทางนี้หรือเปล่า ไปอย่างไรล่ะครับเนี่ย อ่า ทางนี้ โอ้ หลบนี้ เฮ้ย ชึบ เออ โห แนบเนียน เฮ้ย โอ้ โอเค เอาใหม่ มีแผนละ เฮ้ย ชึบ หลบแบบดิจิตอล นี่นะ ฮะ แล้วทำไมรอบแรกผ่านไปได้ เอาใหม่ เฮ้ย หลบ เอาเอาไปคู่เลยเหรอ ก็ดี โอเค มาตรงนี้ แผนก็คือไต่ไป อ่ะล่วง ไต่ใหม่ เฮ้ย ชึบ เออ แกตาย เออ เออ ไม่เห็นโหดเลย จัดมาเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะ เอาแบบตัวที่ยากที่สุดในเกมมาเลยก็ได้นะ นี่ไง หลบให้มันตกเหวด้วยไง เออ นี่ไง เออ ไม่ต้องฟัน ไม่จำเป็น ไร้สาระ ใครฟัน โอ้ย ไอเนี่ยโหด ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องจัดการตัวโหดก่อน เฮ้ย ชึบ มึงตายก่อนเลยไป เออ นอกนั้น easy มา ล้อเล่น เมื่อกี้ล้อเล่น เมื่อกี้มันเป็นมุก นี่ ของจริงคืออันนี้ กระโดดฟัน เออ แล้วก็ไม่เหลือเวลาว่างให้มันมา เอ้า อันนี้ก็มุกเหมือนกัน อันนี้ก็มุก อันนี้ อันนี้มุกเลย เมื่อกี้ขำแบบ <laughs> ฮ่าฮ่าเลยแหละ เออ เออ อย่างงี้ไง มา ไปหมด ของจริง อันนี้ของจริง ปิ้ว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 เหรอ ปิ้วปิ้วเหรอ นี่นะ เอ้ย เอ้ย คิดว่าไม่เห็นเหรอ เออ
I'll try to evacuate the sector.
ฉัน พยายามอพยพทั้งเขต แล้ว
Get as many civilians as I can to building fourth and sixty-fourth too late.
พาเท่าที่จะพาไป ได้ไปที่ เขตสี่และหก อยู่นั่นไว้ก่อน เดี๋ยวจัดการเอง เออ นี่พระเอกต้องอย่างนี้ เดี๋ยวจัดการเองเข้าใจไหม เออ เปิดอันนี้ก็ใช้ได้ อ้าว อันนี้คือเครน พระเอกหน้าแตก ทางนี้ โอเค
It's no use anyway.
มันใช้ไม่ได้แล้ว
The gates are locked tight.
ประตูล็อกแน่น หนา มากไม่มีใครออกไปได้
No one's getting out.
ไอ้มระมันอาจจะบ้า แต่ไม่โง่ โห จะผ่านยังไงวะเนี่ย อย่างนี้แล้วกัน อ้าว ก็ไม่ยากนี่หว่า อืม เกือบไปแล้ว เดี๋ยวนะ ไปไงวะเนี่ย ต้องกระโดดแล้วชับชึบเหรอ อาจจะต้องกระโดดแล้วชึบชึบ ฮึบ ชึบ อ๋อ จริงๆ น่าจะถึงเลยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ฮึบ เออ ถึงเลยนี่หว่า คิดคิดเยอะทำไมวะเมื่อกี้ ขวา อันนี้มีอะไรอะ เหมือนมันไปได้เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติ ฮึบ โอเค ช่างแม่งอะไปต่อดีกว่า โอเค ทางนี้กระโดดขึ้นฮึชึบอ้าว เฮ้ย โอ้เอ้ย เออ ได้อยู่ นี่ผมตั้งใจล้วนๆ คือแบบไม่อยากไง ทำแบบนู้นแล้วมันง่ายเกินไป ทำแบบนี้นี่แหละ ยากดีชอบ เขาเรียกว่า challenge มันต้องมีแบบความ challenge อยู่ในตัวอะไรเงี้ย ลองลองลองไปทำดูกันได้นะฮะพี่ชึบอ่ะฮะ ไปต่อ เออ อ้าว เอาจริงละ นี่ ชึบ เออ ไปทางนี้ มีสองคน อยู่ตรงนั้น เห็นไหม เออ นี่แหละ หลบ เอ้ย no ammo no ammo อ่ะฮะ ขึ้น อยู่ไม้ อีกตัวหนึ่ง เอ้ย อยู่วนนะอีกตัวหนึ่งด้วยว่ะอ่าไปทางนี้แล้วกัน ปีนนี้ กระโดดฟึบ ปีนขึ้นตรงนี้ ไม่ได้ สไลด์ดีกว่า เฮ้ยชะ เรียบร้อย
It's getting worse. The contamination is spreading by the minute.
แย่แล้ว สารปนเปื้อน กระจายตัวเร็วมาก ค่ากัมมันตรังสีตอนนี้
Radioactive dust concentration is already fifty times above normal.
มากกว่า ปกติห้าสิบเท่าแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอแล้ว ชิป รอก่อนนะ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
Phasers are tough.
คนที่นี่นะถึกกว่า ที่คิด
I'll be fine as long as you bring the filters back online.
เดี๋ยวฉันจะไม่เป็นไรแล้ว ถ้าเกิดฟิลเตอร์ออนไลน์ โอเค
And so will everyone.
ทุกๆคนก็ด้วย โอเคโซอี เรากำลังรีบอ่ะ รีบยังไงก็ปีนไม่ได้ ต้องให้ใบพัดนี่มันเปิดก่อนหรือยังไงก็นะ ทำไงดีเนี่ย อ๋อ ทางนี้ก็มีนี่หว่า อ่ะฮะกำลังรีบนะโซอี้ กำลังไปแล้ว กระโดด ฮึบ ฮึบ ทำไมทุกอย่างมันช่างโล่ง โอ้ ไม่โล่งแล้ว ไม่น่าพูดเลย มันเยอะเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นพระเอกยังไงล่ะ เราเก่งมาก ไอ้กลมๆ แกโดนก่อน นี่คือเทคโนโลยีไซเบอร์บอย
Yes,
ใช่แล้วล่ะ
but this terminal isn't
แต่อันนี้มันก็แค่เล็กน้อย
Hacking this will do us as much good as hacking a refrigerator.
การแฮ็กอะไรแบบนี้ ก็เหมือนกับการแฮ็กตู้เย็นนั่นแหละ ฮะ เราจำเป็นต้องแฮ็กด้วยเหรอวะตู้เย็นน่ะ เกือบไปแล้ว เรียบร้อย เออ ทางไหนวะ ข้างบนนั้น หรือเปล่านะ ทางนี้มั้ง เดา อ่า นี่ ได้ skill ใหม่ ปลด skill กัน
What is CyberVoid?
อะไรคือ Cyber Void
A medium,
เป็นสื่อกลาง
fabric
เป็นเหมือนเส้นใยที่ผูกเชื่อมโยงแต่ละระบบของ
that binds all of Dharma's systems together.
Dharma City ไว้
Or rather, that's what it used to be.
หรือไม่ นั่นก็เป็นสิ่งที่มันเคยเป็น
Now it's just remnants,
ส่วนตอนนี้มันก็เป็นแค่เศษเสี้ยว
slivers of a greater whole.
ของสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น อืม ก็เหมือนกับ cyberspace ของ cyberpunk เลยเนาะ cyberspace cyber void อะไรเงี้ยนี่อะไรนะ ดุยดุยอ่าโอเคเข้าใจละ เออ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ วนไปวนไป อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งได้ไหม
Not bad.
เออ ไม่เลว เลย
Beginning to adjust.
นี่เริ่มจะเก่งแล้วนะเนี่ย Run out of breath อะไรอะ
All done.
เรียบร้อยแล้ว
You saved the day.
นายได้ช่วยคนไว้แล้ว
Now you can get back to more important matters.
ทีนี้กลับไปทำสิ่งสำคัญได้แล้ว
You did it!
นายทำได้
Thank you, Jack.
ขอบคุณมากแจ็ค
The people of Sector five owe you their lives.
คนทั้งเขตห้าเป็นหนี้ชีวิตคุณนะ
I'm so
ขอเช็ค skill แป๊บ เออเออเอา เอากลับ เอากลับอ่าตอนนี้มีเยอะขึ้น เออน่าจะครบได้ไปเนี่ย นี่หนึ่งอัน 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 เงื้อเฮ้ยได้นี่หว่า เงื้อครบเลย
glad we found you.
โคตรดีใจเลยที่ได้เจอนาย อือฮึ I'm glad to
How did you find me?
แล้วหา ผมได้ยังไงอ่ะ
Sheer luck.
ก็โชค ดีไง
You were buried in a scrap heap at the bottom of a derelict shaft.
นาย ถูกฝังอยู่ในกองขยะ ลงไปข้างล่างนั่น
You fell a long way, didn't you?
ร่วงลงไปไกลเลยใช่ไหมนั่นน่ะ
Feels like it.
เออ รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน อ่ะหรือทำเสียงอีกแล้ว เออ รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน เออ นี่ต้องอินในบทบาท เออ ไป เฮ้ยชึบเรียบร้อย เฉยเลย โดนใบพัดปัดตกเฉยเลย มาอีกรอบนึง เฮ้ยชึบ อ่า ผ่านได้ easy ตรงนี้รอดูใบพัด หยุดเมื่อไหร่นะเจอกัน เฮ้ย หยุดแล้ว ฮึบ
The climbers finding you was a one in a million chance.
อ่ะฮะ ที่พวก climber หานายเจอน่ะมันเป็นหนึ่งในล้านเท่านั้นแหละ
Most other missing ghost runners were located by Mara
พวก ghostrunner ส่วน ใหญ่ที่หายไปและเจอตัวน่ะ
and destroyed.
ก็โดนทำลายโดยมาร่า
Most.
ส่วนใหญ่เหรอ
A few are still unaccounted for.
ก็ยังมี บางส่วนที่ไม่ได้โดนจดไว้ อ่า แบบผิดกฎหมายเงี้ย หรือว่าไว้ทำภารกิจลับอะไรเงี้ยเหรอ เราเป็นหนึ่งในนั้นเหรอ
I really wish you'd been there when they came for us.
ฉันอยาก จะให้นายอยู่ที่นั่นจริงๆ ตอนที่เราโดนบุกนะ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นนะ
He surprised us at the hideout.
พวกคีมันบุกมาอย่างรวดเร็วไม่ได้ทันตั้งตัวเลย
Kicked down the door out of nowhere.
ถีบเราออกไปข้างนอก
Then we ran.
ไปที่ไหนไม่รู้ เราก็วิ่ง
I
และฉันก็พลัดหลงอ๋อ
got separated.
เลยตัวคนเดียวสินะ ทำไปทำมาเราคุยกับมาร่าปะเนี่ย แต่งเรื่องปะเนี่ย โอ้ย มันขึ้นยากจังวะ ฮะ เออ อันนี้รอจังหวะไปเร็ว อือชอโอเค อันนั้น รอรอใบพัดไปเลย อย่า ไปแล้ว ฮึบ อ้าว ไปไงอะทีนี้ อ้าว แล้วไงต่อทีนี้อ้าว เอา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  ยอมตายเลย ไหนลองใหม่สิ เฮ้ยชึบ เฮ้ยจ้ะ เออมันต้องอย่างนี้ ถึงแล้วไปต่ออ่ะฮะ อืม ไปยังไงให้ถึงอะนะลองดูก่อนแล้วกันเอาถึงเว้ย
How does the Keymaster maintain control?
แล้ว Keymaster ควบคุมเป็นยังไงบ้างน่ะ
She turns us against each other.
เธอทำให้พวกเรา เกลียดกันเองไป recruit การ์ดที่โหด
The guard recruits the most brutal and reckless faces
ร้ายและ น่ากลัวที่สุด
and fuels gang wars between the rest.
มา แล้วไปเติมเชื้อไฟให้สงครามระหว่างแก๊งอีก Divide and Conquer แบ่งแยก
Divide and conquer.
และปกครองสินะ
I guess Mara picked up a trick or two while watching me over the years.
เดาว่ามา ร่า ต้องเอา trick ของฉันไปตอนที่เป็นผู้ดูแลอยู่แน่เลยใช่แล้วล่ะเพราะนายเลยไอ้ Architect รู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยชึบเอามันดับพอดีอีกแล้ว รอบนี้ต้องไม่ดับรอบนี้ต้องไม่ดับดูดูดีๆดูดีๆ เอา ก็ไม่ดับนี่ เอ้าไม่ดับเลยเอ๊ะหรือผิดอันวะ อ๋ออันนี้ไม่ดับอันนี้ต่างหากที่ดับ <laughs> เฮ้ยชึบได้แล้วไปแล้ว เกือบไปเกือบล่วง แล้วไปยังไงต่อขวาอ้าวตันล่างเหรอไม่มีอ่าตรงนี้สไปเดอร์แมนไป คือชึบ อ่าข้างใต้ หมุนอย่างนั้นไม่น่าไปได้โอ้อันนี้มันไม่ใกล้ไปเหรอฮึบ ลองแบบนี้ดิเฮ้ยชึบ อึบ เออ มันต้องเร็วมากแบบช่วงชิงจังหวะกันอย่างนี้เออ ทีนี้ไปตรงไหนต่อเนี่ยเหรอดึงเอ้า ผิดด้านแน่เลย ไปด้านขวาดีกว่า อือฮึสบาย สไลด์เฮ้ยชึบ อืม อันนี้
The keys are boarding the elevators to the city.
พวกคี อยู่ที่ ลิฟต์ของเมืองแล้ว
I wish they'd all just go away and never come back.
หวังว่ามันคงจะ ไปและไม่กลับมานะโอเคมาหาแล้วอ่ะ เอาใหม่ คือชืบ หลบยาวนี่แน่ เฮ้ยได้ยินเสียง นี่แน่เอ๊ะอ๋อเราต้องกดตรงนี้ เครนมาแล้วเอ่อแล้วอ๋อไปอยู่ทางโน้นโอเคไปได้ เรียบร้อย
The guys you're fighting are the rear guard.
ไอคนที่นายสู้อยู่นั้นเป็นการ์ดกอง หลัง
You could wait them out and continue on once they've gone.
รออีก สักแป๊บมันก็ไปแล้วนะ
No need.
ไม่จำเป็น
Um,
อืม ก็ก็ได้
sure. It's almost scary how little they can do to stop you.
โคตรน่า กลัวเลยเล็กน้อย แค่นี้จะไปเอาชนะนายได้ยังไง ไปไงวะนะ อ่า ไปแล้ว ไปแล้ว ไปสิ ไปสิ regen สิ ไปสิ เออ แล้วยังไงต่อ เอ่อ ขวา ซ้าย ต้องขวาก่อนแน่เลย อ่า โอเค ตึบ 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 เตรียมแล้วนะ เตรียมวิ่งแล้วนะ ยังก่อน ยังก่อน โอเคไป อันน้อย เออ เออ อ่า พอดีเป๊ะ ตรงนี้อีก เอาไอ้บ้า อ๋อ โอเค นึกว่าจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยชึบฉันแค่
I just wonder how safe we are.
สงสัยว่าเราจะปลอดภัยยังไงอะ
I worry that the Keymaster will send in more troops to finish the job later.
เดี๋ยว Keymaster ก็ส่ง คน มาจัดการอีก
There'll be no later for Mara.
ไม่มี อีกสำหรับมาร่าอีกแล้วล่ะ โอ้ พระเอกโคตรโหดเลยอะ กะไปฆ่าเลยใช่ไหมรอบนี้ อ่า อ้าว โอเคเรียบร้อย งั้นต้องขอจบ อี พี นี้ไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า ส่วนวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมฮะ สวัสดีครับ